สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับไผ่เมียนหน่ายช่องตะเพียนทองนะครับ วันนี้เรามาที่หมายธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อดูดทรายเก่านะครับ บ่อดูดทรายร้างนะครับ ก็มีเรือไททานิกจมอยู่ข้างหลังผมหนึ่งคันนะครับ <laughs> เรือไททานิกนะครับผม วันนี้ตกระยะ 3.6 นะครับ 3.6 น้ำมันไหลเฉยๆหน่อยนะครับผม แทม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  ครับเต็มแรก วันนี้ก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ คอยดูว่าปลาใหญ่จะเข้าไหมนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ก็เก็บปลาเล็กไปก่อน <laughs> นะครับ ว้าว เล็กจัดชัดจริงนะครับมันกินได้ยังไงเนี่ย ยกมาเลย นี่นะครับตะเพียนไซส์ครึ่งโลนะครับ ยกมันเลย เต็มปากนะครับเนี่ยปากบนเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเห็นไหมครับ โอ้ตะเพียน โอ้โห ไซส์นี้ เป็น เกือบโลแล้วครับไซส์นี้ เกือบโลครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่นะครับ น็อกเลย คัน ไผ่คลาสสิกนะครับผม 3.6 3.6 ก็ ขายพร้อมส่งเลยก็750 บาทนะครับ750 บาทพร้อมส่งเลยทักกันมาได้ที่เฟซผอไผ่ไข่น่ารักนะครับผมเก็บปลาก่อน เอา ติดครับโดน โดน โอ้โหไซส์ พองามครับ ชัว งัดขึ้นมาเลย คันนี้นะครับไผ่คลาสสิกนะครับ750 บาทนะครับ 3.6 นี่ครับ อู้ชอบ อันนี้ฟาวนะครับฟาวนะครับเกี่ยวคีบมา <laughs> ว่าจะยกเปลี่ยนอาหารเฉยๆนะเนี่ย ฟาวนะครับตัวนี้ แต่ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่า เราเอาไปทำมาหากินนะครับเกี่ยวคีบนะครับดูครับ ดูครับ <laughs> โอเค ฟาวอีกแล้ว ฟาวอีกแล้ว <laughs> ให้กินไม่กินนะเกี่ยวคางนะครับตอนนี้ <laughs> ฟาวอีกแล้วครับ โอ้ ไซส์กำลังสวยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเข้าปาก อย่างนี้ไม่ฟาวนะครับ <laughs> น้ำแม่งไปขึ้นหมดเลย <laughs> ปลาก็ได้พอสมควรนะครับผมก็ตามที่เห็นนะครับ จะมีถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับเพราะแบตโทรศัพท์ผมหมดนะครับเมื่อกี้โอ้โหแย่เลยนะครับโอ้ปลานี้ได้เยอะพอสมควรนะครับ ไปดูกันไหม ดูปลากัน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ไม่อยากจะอวดนะนี่ แต่ขอหน่อยเหอะ เพราะมันถ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับดู โอ้โห หลายโลแล้วนะเนี่ย ที่ดำๆนั้นไม่ใช่ปลานะครับรองเท้านะครับ <laughs> เอาใส่ไว้ให้มันลอยหน่อยเดี๋ยวมันจะตายนะครับ ตกต่อนะครับผมยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวถ้าฝนตกเดี๋ยวผมจะเก็บอยู่ในร่มก่อนนะครับอันตรายนะครับฟ้าฝน เพราะว่า คันเบ็ด คันอะไรนี่มันเป็นสายล่อฟ้าอย่างดีเลยนะครับผมโอเคครับ อยากเห็นปลาบินได้ นี่นะครับ คัน CH นะครับผม ปลาพวกนี้บินหมดเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ยกมาเลย นี่นะครับตะเพียนไซส์ครึ่งโลนะครับ ยกมันเลย เต็มปากนะครับเนี่ยปากบนเลย นี่นะครับ หลังจากที่ฝนจะตกแล้วมันไม่ตกนะครับผมก็ปลาหายจิ๊บเลยนะครับ เหมือนว่าภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าปลารู้ฝนนะครับผมเหมือนฝนจะตกแต่ถ้าตกแล้วก็หยุดน้ำมันเลยล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไม่เก็บของไปก็แล้วกันนะครับดูหมายครับ เดี๋ยวผมจะเอาของซ่อนไว้ที่เรือไททานิกนี่ครับ มีเรืออยู่ตรงนี้ลำหนึ่งนะครับ จมอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับผม <laughs> หมายนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับเป็นแม่น้ำกกนะครับผมแม่น้ำเลยนะครับ แล้วก็ น้ำก็ไหลเฉยๆนะครับไหลเฉยๆนะครับช่วงนี้น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นฤดูฝนจริงๆนี่ตกไม่ได้เลยนะครับน้ำเชี่ยวมากนะครับพอๆกับแม่น้ำโขงนะครับแต่ มันก็ไหลลงแม่น้ำโขงเหมือนกันครับแม่น้ำสายนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เข้าเรือไททานิกนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมาตกใหม่ เอาให้ได้ตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับส่วนวันนี้ก็ ตัวใหญ่ก็มีนะครับ มีไซส์โล เกือบจะโลนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ถึงแต่ว่าเกือบ นะครับผมแค่เกือบ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยครับ ได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นี่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตะเพียนเนี่ยเกือบโลแล้วมั้งเนี่ย นี่ตะเพียนทั้งตะเพียนทั้งกระมังนะครับผสมกันนะครับ มีปลาอยู่ตัวหนึ่งครับ ผมไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันเป็นปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่มีไหนได้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันมีหนวดด้วยนะครับเนี่ยมีหนวดด้วย เหมือนตะเพียนแต่ก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ไม่เคยนะครับไม่เคยได้นะครับปลานี้ ใครรู้จักคอมเมนต์บอกด้วยนะครับใครรู้จักคอมเมนต์บอกด้วยดูอีกทีหนึ่ง มีหนวดด้วย <laughs> ครับผม ส่วนนี้ไม่ใช่ปลากานะครับรองเท้าแตะนะครับโยนไปนะครับผมมาใส่ให้ปลาหายใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมส่วนคลิปนี้ ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับใครที่สนใจคันเบ็ด ตกปลานะครับผมก็ทักเฟซผมได้นะครับเฟซผอไผ่ไข่น่ารักนะครับผอไผ่ไข่น่ารักนะครับผมแล้วก็อาหารที่ใช้วันนี้เป็น The Big Fish นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อ ID Line ช่างป้อมเลยนะครับ 0966963120 นะครับ 0966963120 นะครับถ้าอยากได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม โอ้โหลาบนะครับผม เขาบอกว่าปลาแม่น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับผมก็เริ่มกลับมาทำคลิปครับลงไปเรื่อยๆนะครับผมจะลงให้บ่อยที่สุดนะครับผมโอเคครับ ฝากใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบาย